สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเพิ่มความเร็วในการสาวกระโจมนะครับ ลองดูครับ ทีนี้เรามาลองระยะ 12 เมตรนะครับ กับกระสุน 5 นัดครับผมเชิญครับ หลุดเป้าไปบ้างเป็นธรรมดานะครับ เรากลับไปฝึกกับลูกดัมมี่กันดีกว่าครับ กระสุนมันแพง โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ